ช่วงนี้กลับมารับชมข่าวดึกกันต่อนะคะ ความคืบหน้าการตรวจสอบอาคารที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหว อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองเปิดเผยว่าขณะนี้มีการระงับใช้อาคารของหน่วยงานราชการแล้ว 4 แห่งด้วยกันค่ะ และมีบางจุดเนี่ยปิดปรับปรุงชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยค่ะ นายพงษ์นราเย็นยิ่งอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองกล่าวถึงการตรวจสอบความเสียหายของอาคารแต่ละแห่งทั่วประเทศ หลังได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวว่าเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการแบ่งกลุ่มอาคารออกเป็นอาคารสาธารณะ อาคารส่วนบุคคล และอาคารราชการ เช่นโรงพยาบาล อาคารที่ทำงานของรัฐ และโรงเรียนต่างๆ ซึ่งกรมโยธาธิการและผังเมืองร่วมกับสภาวิศวกร สมาคมผู้ตรวจสอบอาคาร วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย พร้อมวิศวกรอาสาจากภาคเอกชนรวมกว่า 100 คน โดยหลังจากที่ตรวจสอบได้ 3 วัน สามารถตรวจสอบอาคารราชการได้ 80 หน่วยงาน รวมกว่า 200 อาคาร พบอาคารที่มีปัญหา 4 หน่วยงานด้วยกันค่ะ ได้แก่อาคารทศมินทราธิราช โรงพยาบาลราชวิถี ซึ่งมีรอยแตกร้าวถึงเหล็ก อาคารโรงพยาบาลเลิศศิลป์ซึ่งก็พบปัญหาบริเวณทางเชื่อมระหว่างอาคาร 2 แห่ง อาคารกรมสรรพากร ซึ่งพบรอยแตกร้าวที่มีความอันตราย อาคารสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง โดยได้มีการมีคำสั่งนะคะให้ระงับการเข้าใช้งานอาคารทั้งหมดแล้ว เพื่อให้วิศวกรผู้ชำนาญการเฉพาะด้าน เข้าตรวจสอบและซ่อมแซมอาคารให้มีความแข็งแรง ก่อนจะอนุญาตให้กลับเข้าใช้อาคารอีกครั้งหนึ่งค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของโรงพยาบาลศิริราชพบจุดที่ต้องทำการปิดใช้ให้บริการชั่วคราวนะคะ เพื่อปรับปรุงให้เกิดความปลอดภัยมั่นใจมากยิ่งขึ้น ได้แก่บริเวณทางเชื่อม ระหว่างตึกสยามินชั้น 6 กับตึกเฉลิมพระเกียรติ และทางเชื่อมระหว่างตึกสยามินห้องผ่าตัดชั้น 3 กับตึกเฉลิมพระเกียรติ พบว่าการแกว่งเล็กน้อย จึงปิดซ่อมเป็นเวลา 1 เดือนครึ่งเพื่อความปลอดภัยค่ะ ส่วนอาคารเอกชนเช่นคอนโดมิเนียม โรงแรม ห้างสรรพสินค้า หอพัก เป็นกลุ่มอาคารที่กฎหมายกำหนดให้มีการตรวจสอบทุกปีอยู่แล้ว และเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวก็ได้มีคำสั่งเพื่อให้กรุงเทพมหานครออกคำสั่งกับเจ้าของอาคารดำเนินการตรวจสอบอาคารซ้ำอีก โดยหากเจ้าของอาคารไม่ดำเนินการตามคำสั่ง ก็จะมีความผิดตามกฎหมาย ส่วนกลุ่มอาคารขนาดเล็กเช่นบ้านเรือนของประชาชน ก็มีการรับเรื่องร้องเรียนผ่านแทฟฟี่ฟองดู ส่วนอาคารในต่างจังหวัดนั้นมีกรมโยธาธิการและผังเมืองของแต่ละจังหวัด เป็นศูนย์รับเรื่องร้องเรียนตรวจสอบอาคารและมีทีมประจำจังหวัด โดยได้ดำเนินการตรวจสอบไปแล้ว 31 จังหวัดรวมกว่า 190 อาคารด้วยกันค่ะ